สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเตี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับ หรือบริษัทวิเชียรรถขุดนะครับ อันนี้อยู่หน้าตำบลบ้านไร่นะครับ รับถมงานถึงสอง ก็ไม่รู้ว่าเขายางกันกี่โมงรู้น่ะ ชุดนู้นไปหาตาแฟนนะให้ไปหาตาแฟนนะ ชุดนั้นให้ไปหาตาแฟนนะ เมก
ลงมาเลยเป็น
ขอไปลงบ้านกำนันวินบ้างนะลงบ้านกำนันวิน ดินสวยๆนะครับ ดินสวยๆนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ยไปแล้วนะ นั่นนะครับ ทีมงานรถหกล้อของทีมงานผมนะครับ วิ่งไป ส่งเบลดินอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจติดต่องานหรือขุดโคกหนองนาถมที่ขุดสระก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ อันนี้ พื้นที่อยู่ประมาณ สามงานนะครับสามงาน สูงนี้ครับ พื้นที่สูงนี้อยู่ประมาณสามเมตรนะครับ เพราะพื้นที่พื้นที่ต่ำนะครับ นี่นะครับ พื้นที่เก่านะครับ พื้นที่เก่าอยู่ข้างๆเคียงอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้ที่เราถมมาแล้วนะครับ พื้นที่หน้าไม่กว้างนะครับ หน้ากว้างสิบ วานะครับ ตามภาษาพื้นๆก็เรียกสิบวานะครับ ก็ประมาณยี่สิบเมตรประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ ติดกับคาแคนะครับ นะครับพื้นที่ก็ยัง เสริมเรื่อยๆนะครับ เสริมให้มันสูงเพื่อเวลาเราสร้างบ้านหรืออะไรเราก็ต้องไม่ต้องกลัว น้ำท่วมนะครับ สุโขทัยก็น้ำท่วมอยู่นะครับ สุโขทัยน้ำท่วมนะครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ สี่ สอง สี่ สองนะครับ อีกเบอร์นึงก็ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่นะครับ รับถมที่ขุดสระโคกหนองนาครับ ติดต่อมาได้นะครับ ทาง เฟซบุ๊ก หรือทางไลน์ หรือทางเพจ หรือทาง YouTube ก็ได้นะครับ